ครับถ่าย test มอเตอร์เกียร์นะครับ ดูการทำงานของเขานะครับ ตัวนี้ถ้า เสียบปลั๊กนะครับ ต่อ capacitor ต่ออะไรนะครับ ใช้ไฟบ้านเนี่ย เขาจะหมุนที่ สองร้อยสามสิบสาม รอบต่อนาทีนะครับ แบบนั้นจะปรับไม่ได้ แต่ใช้อินเวอร์เตอร์มันจะปรับได้นะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์มันสามารถที่ขึ้นได้ถึง หกสิบ เฮิรตซ์ได้เลยนะครับ ปรับช้าเร็วได้ด้วย แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์นี้ก็คือเสียบไฟบ้านนะครับ เนี่ยผม test ให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับ ปรับช้าเร็วได้นะครับ อันนี้รอบจับนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอินเวอร์เตอร์มันปรับได้นะครับ หมุนซ้ายขวาได้นะครับ การทำงานของเขานะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของมอเตอร์ ตัวนี้เป็นส่วนของเกียร์นะครับ เรียกโดยรวมว่ามอเตอร์เกียร์นะครับ เกียร์มอเตอร์ยังก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ก็จะหมุน พันสี่ร้อย รอบนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะทดให้ช้า ให้ช้าลงแล้วแต่อัตราทดเท่าไหร่นะครับ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบนะครับ หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อห้าสิบ อะไรพวกนี้เนี่ยมีหมดเลยนะครับ ถ่ายให้ดูตามนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ